ที่นครปฐมเองนะครับตอนนี้เปิดโรงพยาบาลสนามชุมชนที่วัดไร่ขิงนะครับเพื่อที่จะรองรับผู้ป่วยกรณีเตียงเต็มขณะนี้เนี่ยนะครับอำเภออื่นๆก็เตรียมสถานที่พร้อมเปิดรับผู้ป่วยเข้าระบบการรักษาแล้วเช่นกันครับ พระเทพศาสนาภิบาลเจ้าคณะภาค 14 เจ้าอาวาสวัดไร่ขิงพระอารามหลวงพร้อมด้วยนายสุรศักดิ์เจริญสิริโชติผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนายกเทศมนตรีเมืองไร่ขิงรวมไปถึงส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนะครับก็ร่วมกันเปิดโรงพยาบาลสนามชุมชนครับโดยใช้อาคารเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษามหาราชินีวัดไร่ขิงอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมเพื่อที่จะรองรับผู้ป่วยโควิด -19 นะครับ ผู้ที่มีภูมิลำเนาเฉพาะในตำบลไร่ขิงเป็นกลุ่มผู้ป่วยสีเขียวที่มีอาการไม่รุนแรงหรือไม่มีอาการและไม่มีโรคประจำตัวนะครับสามารถรองรับผู้ป่วยได้ทั้งหมด300เตียงครับ ซึ่งอาคารดังกล่าวเนี่ยนะครับมีอยู่5ชั้นด้วยกันครับล้อมรั้วด้วยสังกะสีแยกส่วนป้องกันการเข้าออกอย่างเข้มงวดโดยในขั้นตอนแรกครับก็จะเริ่มเปิดใช้ก่อน3ชั้นก็คือชั้นที่2เป็นผู้สูงอายุชั้นที่3เป็นผู้ป่วยหญิงและก็ชั้นที่4เป็นผู้ป่วยชายนะครับซึ่งแยกเป็นห้องพักห้องละ2เตียงรวมชั้นละ28ห้อง แต่ถ้าหากผู้ติดเชื้อมาเป็นครอบครัวบางห้องจะเสริมใส่เป็น3เตียงโดยรวมแล้วเนี่ยนะครับทั้ง3ชั้นจะรองรับได้ประมาณ180เตียงและถ้าหากไม่เพียงพอนะครับก็ยังมีชั้นที่5นะครับที่เป็นห้องโถงใหญ่สามารถตั้งเตียงเรียงกันได้อีกประมาณ100เตียงนะครับ ซึ่งทั้งนี้เนี่ยได้ใช้งบประมาณของเทศบาลเมืองไร่ขิงและสปสช.รวมทั้งเจ้าของกิจการผู้ประกอบการรวมทั้งชาวตำบลไร่ขิงนะครับที่ร่วมแรงร่วมใจบริจาคทรัพย์เพื่อซื้อสิ่งของที่จำเป็นต่างๆที่ต้องใช้ในโรงพยาบาลสนามแห่งนี้ประกอบกับที่ได้รับความเมตตาจากพระเทพศาสนาภิบาลนะครับเจ้าคณะภาค 14 เจ้าอาวาสวัดไร่ขิงพระอารามหลวงที่ได้ใช้สถานที่เป็นอาคารอเนกประสงค์แห่งนี้ในส่วนของทีมแพทย์พยาบาลและเจ้าหน้าที่ที่มาดูแลผู้ป่วยนะครับแล้วก็ยังได้รับความอนุเคราะห์จากโรงพยาบาลสนามสามพรานนะครับและโรงพยาบาลเมตตาประชารักษ์ร่วมกับเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขเทศบาลเมืองไร่ขิงในการจัดเจ้าหน้าที่ผลัดเปลี่ยนดูแลผู้ติดเชื้อโควิด -19 ที่เป็นกลุ่มผู้ป่วยสีเขียวอีกด้วยนะครับ ทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมนะฮะท่านก็บอกว่าขณะนี้เนี่ยก็มีหลายอำเภอนะครับที่มีความพร้อมและดำเนินการเปิดโรงพยาบาลสนามชุมชนแล้วไม่ว่าจะเป็นอำเภอเมืองนครปฐมใช้อาคารโรงเรียนกีฬาเทศบาล 5 นะครับรับเฉพาะผู้ป่วยพม่าจำนวน 59 เตียงและอำเภอสามพรานนะครับใช้อาคารเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษามหาราชินีวัดไร่ขิงนะครับมี 280 เตียงส่วนอำเภออื่นนะครับกำลังดำเนินการและก็คาดว่าจะเปิดรับผู้ป่วยเร็วๆนี้นะครับเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมนะฮะ
จากนั้นเนี่ยก็จะไปใส่เป็นเครื่องมือของ
CI นะครับได้มากขึ้นแล้วเนี่ย เราก็จะนำผู้ป่วย ที่ตรวจพบ แล้วผ่านการประเมินของแพทย์แล้วเนี่ยว่าเป็นผู้ป่วยที่อยู่ในระดับ ปกติไม่รุนแรงคือสีเขียวเนี่ยเอามาพักเพื่อรักษาใน CI ทุกแห่งนะครับแล้วเราก็จะได้เร่งนำผู้ป่วยที่ ตรวจพบเชื้อแล้วยัง รอเตียงจากโรงพยาบาลหรือโรงพยาบาลสนาม นำเข้าสู่ระบบ